จอดพี่ก็ไปหากิ่งไม้
จอดไปหา กิ่งไม้
มีพี่
กิ่งไม้
เอากิ่งไม้ฟรีตรงนี้
ฟรีตรงนี้
อ่ะ
พี่หยิบขึ้นมา
พี่หยิบขึ้นมา
อ่ะ
กดคลิกขวาพี่
ขวา
แล้วพี่ก็ไล่เวท
ไล่เวทเลย
ไอเวทอัพด็อก อัพด็อก นี่ไง ลงเอาไง อ่านี่แล้วอันบนคืออะไรวะอ่านไม่ออก
เอเอโรบิสเอโรบิส
เอโรบิส เอโรบิส
แอโรบิกแอโรบิก
เอโรบิก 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 เอโรบิก
เอโรบิสเอโรบิส
เอโรบิส
เอโร
เอโรบิส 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 เอโรบิส
เซมเอสเซมเอสเซมเซม
เอโรบิส
เอส เซมเอส
เอโรบิส
เซม
เอโรบิส
เซมเซมเซม
เอโรบิส
เซมเบิมเซม
เอโรบิส เอโรบิส
เอาไปดูนะเอาไปดูนะเอาไปดูนะเอโรบิสเอโรบิส
เอโรบิส เอโรบิส
เอโรบิสเอโรบิส
เอโรบิส
เอโรบิสเอโรบิส
อ่าอันนี้
เอโร
อันซ้ายคืออะไรวะอันซ้ายคืออะไร
เนี่ยละเนี่ยละเซมเอสพี่พี่ต้องพูดเซมเอสเซมเอส
M S M S
เซมเซมเซมเอสเนี่ยละเนี่ยละ
เซม
เอ้ยกูกดรอบนึงว่ะ
เซมเอส เซมเอส เซมเอส
เกมมีปัญหาเลยพี่จังมีปัญหา
แอโรบิส
เอโรบิส เอโรบิส
เคมอิสอิส
เทมอิส
อัพด็อก
เทมอิส เทมอิส เทมอิสโอ้โห จริง
เอสเอ็มเอสเซมเอสเอส เอ็มเซมเอสเซมเอส เซเว่นเซเว่น เซมเซม
หัวเทียน
เซม
อัพด็อกอัพด็อก
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเอ้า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 ไปไหนเอ้าไปไหนเอ้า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 
เอ้าเอ้า เอ้า หัวไม่ติด
เซมเอสเซมเอส เซมเอส
เซมเอ็กเอ็กเว้ย
เซมเอ็กเซมเอ็ก เซมเอ็กเซมเอ็ก เฮียอะไร
อ่าเอากูเอาชีวภาพละ
บ่นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไร
ไปไปเข้านี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเร็วเร็วมาเร็ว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 ไม่โดนเรานะ
บีเพื่อไข่กิ่งไม้คือปัญหา
เซมเพสเซมเพส
บี
จอดแล้วจะพี่จะไล่เว้ยยังไงพี่จะไล่เว้ยยังไง
ก็ก็ช่างแม่งดิไม่ต้องพูด
อัพด็อกอัพด็อก
ไง เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไล่ไปเดี๋ยวไล่ไปเดี๋ยวอันนั้น
คอปเปอร์คอคอปเปอร์
เอโรบิส
คืออะไรวะมันคืออะไร
เอโรบิสเอโรบิส
ว้าวว้าว อัพด็อกอัพด็อก ไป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 
ฮัลโหล ไอ ไม่ใช่
อัพด็อกอัพด็อก ว้าว มึงมาใหม่ดิมึงมึงว้ามาใหม่ดิ
วางไม่ได้มันให้ดู
เหรอ มันเหมือนลงดันแน่เลยว่ะ เออว่ะเดี๋ยวนะ นี่ไงได้ยามา อะไรอะแปดโมงกันทิวไนเอ็นคืออะไรออกล่าเหรอ สรุปมันคือเกมผีหรือมันคือเกมอะไรกันแน่เฮ้ย
เฮ้ยเจ อะไรวะเนี่ย
กูพูดเล่นๆแม่งกระถากระถาติดเฉยเลยเฮีย เงี้ยเหรอ
บีเกอร์ดูดูกูดิกูเจออะไรเกอร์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 
ใคร จะเจออะไรเจออะไรพี่
เกอร์
ผมตาย
กลับได้ปะกลับได้กลับที่มา ใครอ่ะ
ต้องพลังเวท โอ้วับ เฮ้ยไอ้ขี้มันวับก็มาอีกฟาก จะได้ยินเสียงผมปะ จะได้ยินเสียงผมเฮ้ยไอ้ไอ้
เอาบีไม่เห็นเหรอแต่แรกเหรอ คิดว่าเห็น
ไม่เห็น
อัพดอก อัพดอก
เฮ้ยระวังมันเคาะระวังมันหัวนะ
อัพดอก
แอโรบิส
มันหายไปแล้วอะ ระวังมันเคาะลงมา
<laughs> มันหายไปไหนวะ
โอ้
เหี้ย
ยูโอ มิมยูอู
Same place same place
มิมยูอู
ขึ้นมาข้างบนไป
มิมยูอู
เฮ้ยใครอะ
ไม่อู
แอโรบิสแอโรบิส แอโรบิสแอโรบิส
เฮ้ย อ๋อเหมือนให้เราทำลายของมั้งน่าจะส่งละ
ดับยู
ใช่ปะไม่ให้เรา
แอโรบิส
ทำลายของใช่ปะ ไม่อย่างนี้แหละเรามาหาทางออกกันเถอะเฮ้ยเวลามึงดูเวลาก่อนเหลือเหลือสี่นาทีแล้วหาทางออกเถอะแนะนำ
พิสยอก อยู่ไหน
ออกมาข้างนอกแล้วออกมาข้างนอกแล้ว
อัพดอก โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
ตัวเหี้ยอะไรอะ
อาคิว ไอบีอยู่ไหนเนี่ย ไอบี
เทมเพสเทมเพส
พิสยอก
อ๋อมันหนีอ่ะอ๋อ โอ้โหมันหนีเพราะมันเรียกพวกมาเกโชคดี
ด็อกอัพด็อกว้ากูตาย
คลิปอะไรวะมันอ่านยังไงวะนี่ มันอ่านยังไงวะ
อะไรลักอะไรลักษณะอะไรลักษณะลักษณะ
ลักษณะ ลักษณะ ลักษณะ
พี่จอร์ด
ลักษณะ
มันมีลูกตา
ลักษณะ ลัก
อันอัน grab grab banana grab banana
บานาน่าพี่จอร์ด
บานาน่า
พี่จอร์ด grab banana grab banana
บานา น่าเก็บมานะ
grab banana
กัมมานะ
กลับมาได้
นี่ทำไมพี่พูดแล้วมันไม่ได้วะ
เอ็ม เก็บมานะ เก็บมานะเก็บมานะเก็บมานะ เก็บมานะ เอ่อไอ้เด็ก แกมานะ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 แก แกมานะ
ไปเอาไปตายไปไปตายไป
เอ่ออัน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 ถ่ายไอ้สายไอ้สายสาย
สายมันเซเลปอซันอะ
เซเลบอนาสนา เซเลบอนาสนาเซเลบอนา เซเลบอนา เซเลบานา เซ บานา เซ
เป็นกรรมการกันดีกว่าปะ
ตามานากูตายดีกว่าไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูเถอะ
ไปเราไปเป็นกรรมการกันดีกว่าเฮีย